สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องไลค์สาระ ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็มีแอปนะครับมาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่เล่น Tiktok แล้วอยากจะดาวน์โหลดคลิปวิดีโอใน Tiktok นะครับแบบไม่มีลายน้ำนะครับ ย้ำนะครับว่าแบบไม่มีลายน้ำนะครับ ใช้แอปตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ Tiktok นี่นะครับ อันนี้คือแอป Tiktok นะครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตผมให้ดูแอปตัวที่จะใช้ก่อนนะครับ ก็คือแอปตัวนี้นะครับเพื่อนๆ Tik Save เนี่ยนะครับ สามารถพิมพ์ค้นหาได้ในApp Store นะครับ ส่วนของ Android เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ ก็ลองพิมพ์ค้นหาดูนะครับ โลโก้เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ กลับไปดูที่ Tiktok นะครับ อันนี้ก็คือ Tiktok ของเรานะครับ อันนี้คือหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ เพื่อนๆ แล้วก็กดไปที่หน้าหลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็น
Chàng chàng chen chen chăng chấp chấp từng cô.
คลิป Tiktok ที่ เพื่อนๆใน TikTok ของเราเนี่ยนะครับเขาอัปโหลดลง
เข้าหัวเด้อ FC เอ้ย
Maybe I can combine.
มานะครับ
So.
ทีนี้
กูคือ
สมมติว่าเราอยากจะได้คลิปวิดีโอนี้นะครับ
กูคือเสียใจเถอะวะ
อยากจะได้คลิปวิดีโอนี้นะครับ
เขาบ่ฮักบ่
กูบ่มีเงิน
เราก็ ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับ
กูคือเสียใจเถอะวะ
รูป นะครับกดไปหนึ่งครั้งนะครับจากนั้น
เขาบ่ฮักบ่
กูบ่มีเงิน
ก็มากดที่คัดลอกลิงก์นะครับ
กูคือเสียใจเถอะวะ
กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ
เขาบ่ฮักบ่
กดไปนะครับ
กูบ่มีเงิน
เสร็จแล้วก็ออกไปเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ แอปตัวนี้นะครับ Tik Save เนี่ยนะครับ แตะเข้าไป ทีนี้หน้าตาของแอปตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ โล่งๆแบบนี้นะครับ ให้เราเอา ลิงก์ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะครับ มาวางตรงนี้นะครับเนี่ยครับใส่ keyword หรือลิงก์ TikTok ที่นี่นะครับ ก็แตะไปแล้วก็กดวางนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะมาโดยอัตโนมัติเลยนะครับเนี่ย นะครับ ทีนี้ก็หลังจากนั้นให้เรากดรับทันทีตรงนี้นะครับ กดรับทันทีก็จะมีโฆษณานะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ปิดโฆษณาไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือ เขาบอกว่าได้ทำการ บันทึกหรือว่าเซฟคลิปวิดีโอแบบไม่มีลายน้ำให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เรายังสามารถคัดลอกแท็กนะครับของคลิปวิดีโอนี้ที่อยู่ใน Tiktok เนี่ยนะครับ คัดลอกแท็กได้ด้วยนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราบันทึก คลิปวิดีโอเรียบร้อยนะครับ วิดีโอของเราก็จะไปอยู่ที่ แกลเลอรี่นะครับ ก็ไปดูที่แกลเลอรี่ของเรานะครับ ก็คืออันนี้นะครับ รูปภาพเนี่ยนะครับ แตะไปเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็คือคลิปนี้ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับที่เราเซฟมาเมื่อกี้นะครับ ลองกดดูนะครับว่ามีลายน้ำหรือเปล่า เนี่ยครับ มันก็จะไม่มีลายน้ำนะครับ แล้วก็คลิปวิดีโอก็มาทั้งภาพทั้งเสียงเลยนะครับ อันนี้ผมปิดเสียงไว้นะครับนี่ตรงนี้ปิดเสียงไว้นะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ลองไปทำดูแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้คลิปวิดีโอใน Tiktok แบบไม่มีลายน้ำนะครับ ก็ตัวแอปตัวนี้นะครับ ก็เป็นแอป ล่าสุดนะครับที่ผมใช้นะครับ ก็ลองไปหาดาวน์โหลดมาใช้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้จากช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ